โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย ทุ่งพลาModel ชุมชนเชิงเขาและ OTOP นวัตวิถีเพื่อการท่องเที่ยวอัจฉริยะ สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ดำเนินงานโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย เพื่อยกระดับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในพื้นที่ของตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ประกอบด้วย ห้า กิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง การจัดทำแผนแม่บทชุมชน นำข้อมูลที่ได้มาเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน และจัดทำเว็บไซต์สื่อต่างๆ โดยกิจกรรมในส่วนนี้ดำเนินการแล้วเสร็จ รายละเอียดกิจกรรมดังนี้ จัดทำแผนที่เดินดิน เก็บข้อมูลชุมชน จัดทำแผนแม่บทชุมชนทุ่งพลา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี จัดเวทีประชาคมระดับตำบลและหมู่บ้าน กิจกรรมที่สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ส่งเสริมธุรกิจชุมชนและ OTOP นวัตวิถีด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ผลการดำเนินงานดำเนินการแล้วเสร็จ รายละเอียดกิจกรรมดังนี้ การเรียนรู้ชุมชน วิเคราะห์ข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุมชน สัมมนากลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชน พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มข้าวหลาม ไก่กอและ พัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องแกงพื้นบ้าน พัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มผ้ามัดย้อม พัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มน้ำมันเหลืองอันวา พัฒนาผลิตภัณฑ์ดอกไม้จันทร์ พัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการจัดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน กิจกรรมที่สาม การพัฒนาส่งเสริมสุขภาวะชุมชน ผลการดำเนินงานอยู่ระหว่างดำเนินการ รายละเอียดกิจกรรมดังนี้ สร้างความรู้ความเข้าใจการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน เรียนรู้ชุมชนด้านการจัดการขยะมูลฝอย ฐานการเรียนรู้การจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมชุมชน รณรงค์และประชาสัมพันธ์การใช้ประโยชน์ การลด คัดแยกขยะมูลฝอยชุมชน ประกวดโครงการบ้านสะอาด ชุมชนน่าอยู่ กิจกรรมที่ สี่ ปฏิบัติการพัฒนาสื่อดิจิตอล เทคโนโลยีระบบสารสนเทศและเว็บไซต์เพื่อชุมชน ผลการดำเนินงานอยู่ระหว่างดำเนินการ รายละเอียดกิจกรรมดังนี้ จัดทำเว็บไซต์ตำบลทุ่งพลา จัดทำสื่อสารสนเทศตำบลทุ่งพลา กิจกรรมที่ ห้า ปฏิบัติการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ชุมชนอย่างยั่งยืน ทุ่งพลาโมเดล ผลการดำเนินงานอยู่ระหว่างดำเนินการ รายละเอียดกิจกรรมดังนี้ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน พัฒนามัคคุเทศก์ท้องถิ่น ทั้งนี้ การดำเนินงานกำหนดแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในแนวทางการเรียนรู้ในระยะของการขยายผล เพื่อการสร้างเครือข่ายการทำงานพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ของคณะศึกษาศาสตร์ ได้ดำเนินการจัดทำโครงการเชิงบูรณาการการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ ภายใต้โครงการการจัดการท่องเที่ยวชุมชน เชิงเศรษฐกิจชุมชน เพื่อพัฒนากลุ่มผู้ประกอบการ ดำเนินการพัฒนาชุมชนโดยชุมชน เพื่อชุมชน และเป็นของชุมชนในระยะต่อไป